ยินดีต้อนรับกลับสู่ Thailand Auto Review ช่องที่เรามักจะพูดถึงรถยนต์กัน แต่วันนี้เราจะพาคุณบินสูงขึ้นไปอีกหน่อย ใช่แล้วครับเราจะพูดถึงหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ทันสมัยที่สุดและน่าประทับใจที่สุดในท้องฟ้า นั่นคือ Saab JAS 39 Gripen จากประเทศสวีเดนเครื่องบินรบที่ไม่ใช่แค่เครื่องบินขับไล่ธรรมดา แต่มันคือการเปลี่ยนเกมในสงครามอากาศยุคใหม่ มาทำความรู้จักกันเลยครับ Exterior Design เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อนครับ JAS 39 Gripen มีลุคที่เรียบง่ายสไตล์สวีเดนที่ไม่เหมือนใคร แต่ต้องบอกว่าเจ้านี่ไม่ได้มาแค่สวยงาม แต่มันเป็นเครื่องบินที่เต็มไปด้วยความสามารถ ตัวเครื่องมีความเพรียวลมและคมกริบ การออกแบบปีกเดลต้ากับปีกหน้าแคนาดอช่วยเพิ่มความคล่องตัวและความเร็ว ขนาดเครื่องบินที่เล็กและเบาช่วยให้มันมีความคล่องแคล่วสูง อีกทั้งวัสดุคอมโพสิตที่ใช้ในการสร้างยังช่วยลดน้ำหนักและเพิ่มความแข็งแกร่ง พร้อมทั้งสามารถบิดเบือนเรดาร์ได้อีกด้วย จุดติดตั้งอาวุธก็มีถึง 10 จุดแสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นในการติดอาวุธได้หลายรูปแบบ Performance มาพูดถึงประสิทธิภาพกันบ้างครับ เพราะนี่คือจุดที่ Gripen โชว์ความสามารถออกมาได้อย่างเต็มที่ เครื่องยนต์ Volvo RM12 ที่ใช้ใน Gripen สามารถให้แรงขับมากถึง 18,000 ปอนด์ช่วยให้เครื่องบินสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ที่แมท 2 และสูงจากระดับน้ำทะเลได้กว่า 50,000 ฟุตเจ้านี่ไม่ได้แค่เร็วแต่มันฉลาดด้วยครับระยะปฏิบัติการต่อ 1 ภารกิจ Combat Radius อยู่ที่ 800 กิโลเมตร ขณะที่ระยะบินไกลสุด Ferry Range อยู่ที่มากกว่า 4,000 กิโลเมตร เมื่อเติมถังน้ำมันเสริม ระบบควบคุม Fly by Wire ใน Gripen ทำให้มันตอบสนองได้ดีเยี่ยมและคล่องตัว เมื่อเทียบกับเครื่องบินขับไล่อื่นๆ มันสามารถทำการหมุนหรือปีนขึ้นสูงได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ ไม่ว่าจะเป็นภารกิจโจมตีทางอากาศหรือการรบทางพื้นดิน ก็สามารถทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ Safety Feature ในด้านความปลอดภัยนี่คือเครื่องบินที่ออกแบบมาเพื่อความอยู่รอดในสนามรบ เครื่องบิน Gripen มาพร้อมกับระบบต่อต้านอิเล็กทรอนิกส์ Electronic Countermeasure ระบบเตือนภัยจากเรดาร์ และระบบการยิงแสงและ Chaff and Flare อัตโนมัติมันสามารถตรวจจับภัยคุกคามที่เข้ามาและตอบสนองได้โดยไม่ต้องให้คำสั่งจากนักบิน นอกจากนี้ Gripen ยังออกแบบมาให้สามารถขึ้นลงจากรันเวย์สั้นๆ ได้ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ช่วยให้มันสามารถปฏิบัติการจากถนนหรือสนามบินที่ไม่ใช่ฐานทัพได้ ซึ่งสำคัญมากในกรณีที่มีการโจมตีฐานทัพ เครื่องบินนี้ยังสามารถบำรุงรักษาได้โดยทีมช่างแค่ 5 คนซึ่งช่วยให้การหมุนเวียนภารกิจทำได้รวดเร็ว Unique Selling Point แล้วอะไรทำให้ Gripen โดดเด่นจากเครื่องบินขับไล่อื่นๆ ราคาที่คุ้มค่าและความหลากหลายเครื่องบิน Gripen ให้ประสิทธิภาพเทียบเท่าเครื่องบินขับไล่รุ่น 4.5 แต่มีราคาที่ไม่สูงมากเมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง F-35 ซึ่งราคาต่อเครื่องจะสูงกว่า 100 ล้านดอลลาร์ Gripen ยังสามารถปรับบทบาทได้ง่ายจากการทำภารกิจโจมตีทางอากาศไปเป็นโจมตีทางพื้นดิน หรือทำภารกิจสอดแนมได้ทันทีระบบการเชื่อมต่อข้อมูลใน Gripen ถือว่าเป็นหนึ่งในระบบที่ทันสมัยที่สุดในโลก ซึ่งช่วยให้เครื่องบินทำงานร่วมกับเครื่องบินอื่น ๆ หรือหน่วยงานภาคพื้นดินได้แบบเรียลไทม์ นอกจากนี้ยังมีระบบอาวุธและเซ็นเซอร์ที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามต้องการ ประเทศต่างๆ ที่ซื้อ Gripen สามารถติดตั้งอาวุธหรือซอฟต์แวร์ของตัวเองได้โดยไม่ต้องผ่าน Saab ทำให้ประเทศเหล่านั้นมีอำนาจในการควบคุมการพัฒนาและใช้งาน Price แล้วราคา Gripen เท่าไหร่ครับ ตามข้อตกลงและการตั้งค่าของเครื่องบิน ราคาของ Gripen อยู่ที่ประมาณ 60-85 ล้านดอลลาร์ ขึ้นอยู่กับรุ่นและข้อตกลงซึ่งถูกกว่าคู่แข่งอย่าง F-35 ที่อาจมีราคาสูงเกิน 100 ล้านดอลลาร์ แต่ที่น่าสนใจที่สุดคือต้นทุนการดำเนินการต่อชั่วโมงการบินของ Gripen อยู่ที่ประมาณ 4,700 ดอลลาร์ ซึ่งถือว่าถูกมากเมื่อเทียบกับ F-35 ที่มีต้นทุนการบินสูงถึง 30,000 ดอลลาร์ต่อชั่วโมง ซึ่งหากมองในระยะยาวการเลือก Gripen จะช่วยประหยัดงบประมาณได้มหาศาล Conclusion สรุปแล้ว Saab JAS 39 Gripen เป็นเครื่องบินขับไล่ที่โดดเด่นมาก มันอาจจะไม่ได้มีดีไซน์ที่ดึงดูดตามสไตล์เครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ๆ แต่สิ่งที่มันมีคือความคล่องตัวสูง ระบบที่ทันสมัย และราคาไม่แพง และด้วยความสามารถในการรบรับใช้ได้หลายบทบาท เครื่องบินนี้จึงเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าสำหรับหลายๆ ประเทศ มันถูกออกแบบมาเพื่อรักษาความเป็นผู้นำทางอากาศ โจมตีเป้าหมายบนพื้น และปฏิบัติการในสภาพแวดล้อมที่ไม่แน่นอน โดยที่สามารถบำรุงรักษาได้ง่ายและใช้ต้นทุนการบินที่ไม่สูงมาก ถ้าคุณกำลังมองหาเครื่องบินที่ให้ประสิทธิภาพสูงในราคาที่คุ้มค่า Gripen คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามครับ ขอบคุณที่รับชม Thailand Auto Review ถ้าคุณชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์มาบอกเราหน่อยครับว่า ประเทศไทยควรลงทุนใน Gripen หรือมีเครื่องบินขับไล่อื่นที่คุณคิดว่าดีกว่า เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บินเร็วบินเท่และบินอย่างปลอดภัยครับ